สวัสดีตอนแรงๆครับผม บ่ายสามครึ่งครับพี่น้อง วันนี้มาแก้มือครับผม ไปครับ จัดมาเลยเต็มลำเฮามื้อนี้ จัดมาสิบแปดหลังครับ เต็มรถอัดยัดพอดี อันนี้เฮ็ดใหม่ๆเนาะนี่หาหลังครับ เอาให้เบิ่งไกลๆกันผู้ลงคนว่าเอาไกลๆนะว่าท่าน เอางาครับผม ชัดอยู่เนาะ เอาพอแล้วครับผมประมาณนี้ เอาเยอะเฮาสูตรเก่าสูตรเดิมครับ บักหอยทุบไว้แต่มื้อเช้าครับ มึนได้ล่ะเสือไตเสือได้ห้างตัวทุบแล้วก็ได้ <laughs> เอาไข่ห้างเฮาเหลือหน่วยเดียวครับจะหายากก็ก็หยัง ก็เลยเอาไข่ ไข่ซื้อร้านค้ามาครับสองหน่วยเนาะ ใส่แมมสูแนวแหละเอา ไปครับผมนี่แหละ สาเก่าสาเดิมเฮาครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิใส่ตุ่มสองหลัง กับบังลั่นบังหนึ่งเลยครับมันเป็นไดมันจะมืดบ่ <laughs> เงือแต่ฟังอีกฟังหนึ่งนั้นบ่ถือพี่น้องเนาะเอา ท่านผู้ใดอยากเบิ่งว่าหลังเราโลกว่าครับหลังนี่แหละไปเบิ่งคลิปก้อนหนานี่ครับ คลิปหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่แหละ มื้อนี้มาซ้ำครับผม หลายหลังปะนี้ไปเสียงไว้ใส่เบิดผู้พี่น้อง บังลั่นอีกซี่ครับผม เอาเดี๋ยวทุบไข่ใส่แป๊บหนึงครับ เรียบร้อยครับผมเป็นตะแซ่บครับ เอาเนี่ยครับเดี๋ยวก่อนเนาะใส่นี่เนาะ นี่แหละครับบักโลเครื่องหลังเดียว เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิเอานี่หลังหนึ่งครับ ใส่นี่อย่าใส่บองเก่านะครับถ้ามารอบสองง่ายมองไปข้างๆกันจังน้อย ประมาณสองวาสามวาครับ มันถือคือเก่าละปลาไหลอะ แล้วก็ไปใส่มุมมุมพุ่นอีกหลังหนึ่งครับบางร้านหน่อยไปใส่มุมนั่น เนาะ ผมเงินแต่เนี่ยใส่บางร้านบ่ถือพี่น้องนี่น้ำมันตื่นเบิดเลยครับว่างัน นาเกี่ยวเขานี่น้ำมันเสมอพุ่นเด้พุ่น เสมอพุ่นเนาะกันน้ำเนาะ เดี๋ยวมันก็บ่ถือเดี๋ยวสิลองเสียงตุ่มเบิ่งจากหลังครับ มันเปลี่ยนพุ่นนะย่านตุ่มเสียครับมันมองหัน เสียงเบิ่งครับผม ว่าสิเสียงซื้อนั่นล่ะป้าหยานะ เอาไปเดี๋ยวใส่เบื้องหลังหนึ่งครับผมคลิปเขาบ่ใส่หลาย หลังเดียวก็ใส่หลายหลังก็ซ้ำเก่าแหละครับ ใส่หลังเดียวก็คือเก่าแหละ วิธีใส่ครับผม ขุดลงประมาณนี้เลยครับเด้อ หรือมองได้ขุดบ่ได้ก็พยายามหาดินครับดินน้ำฟังฟังนี่เนาะ เอาปั่นปั่นมาแปะ ให้มันอยู่ โอ้ยเบิ่งลายปิ่นท้องเลย ให้มันอยู่เสมอนี่เนาะครับเนาะเวลาปลาไหลมันแล่นอ้อมอ้อมมามันก็ขึ้นดินมานี่หัวนี่เขานี่พอดีเนาะ เอาครับตามนั้นใส่เลยครับผม คำแล้ว หลายหลังอยู่ห้องมือนี่ ใส่แล้วบ่บุ บ่มืดก้อนนี่พี่น้อง มื้อนี้มาไกลแล้วครับเด้อโรงงานไม่เจอเขาครับ คุ้มค่ารถบ่บุ เอาบ่าวเอาซื้อนี่แหละครับลองเบิ่งห้าหมัน เนี่ยเฮาสูตรเก่าสูตรเดิม น่าสิมันคือเก่าแหละครับ ตอนนี้ยังเป็นทางการ พยายามใส่มันลึกที่สุด เท่าที่จะลึกได้ครับ ปวดข้างล่างออกเป็นแปลนแล้วอ่ะค่อยๆกลวยครับ สำหรับงาหันมาหาเจ้าของครับเฮ็ดไง อย่าหันไปทางอื่น เอาเหลือประมาณนี้แล้วครับเด้อ เห็นบ่บุ เห็นบ่เห็นก็เห็นเลย ใบสวนก็หลาย เรียบร้อยครับใส่เหยื่อบัด เหยื่อสำหรับเหยื่อมีหลายใส่หลายครับ มีหน่อยใส่หน่อยมันครบตุ่มแล้วพี่น้อง ใส่หน่อยมันกินบ่เบิดออกว่า น้ำบ้านเสน่ห์จังน้อยครับ เพื่อความหอม อย่างมันเคี่ยวไว้แบบ ล็อกให้มันแน่นๆนะครับอย่าให้มันล่มได้ ตกแล้วอะค้ำมึงอีกทีนึง เรียบร้อยครับผม โอ้ น้ำเข้าตา เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่แล้วเนาะ เอาเสียงให้มันเสียงให้ดีที่สุดครับ หลังหนึ่งเส้นนี่พี่น้อง นี่มุมนี่เลยครับ ดูโดนมาที่เอามันคุ้มครับ มันมันต้องยั้งแหละผมคิดว่าเลยสาหน่อยๆเนาะ แล้วผมเจอกันตอนเช้า สานี่ ตุ่มหลังหนึ่งบางลั่นบางหนึ่งครับผม ไป ใส่หมองเก้าแน่หมองไม่แน่แล้วครับผมเจอกันมื้อเช้า คำแล้วครับผมติดตามครับ ปลาสนเนี่ยพี่น้อง ไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ยำปลาไหลห้อครับบัดนี้ โอ้ เอาคลิปนี้ตอนเช้าไม่ต้องเห็นหน้ากันนะครับ บ่ทันล้างหน้าครับผม มาแต่เด็กปวด <laughs> แกล้งแล้วครับ หกโมงกว่าๆแล้วไป สะโลกว่าเฮา จะยังบ่ครับจุ่มสามหลังเลย ผู้ใดมาตัดหญ้าแต่ดึกแต่ดื่นแท้ ปุ่น ไปเบิ่งครับผมหลังแรกแห้งมัน หลังใส่เบิ่งเมื่อวานนี่นะครับ ยังบ่ปลาไหล มันเขาก็เขาแน่แท้มือนั่น เอา คือเป็นลุงเลียงลุงเลียงว่ะ จึงจึงโอ้โอ้รู้สึกว่ามีดินครับผม อัน มันต้องเหลือสิครับท่าน มีม จักตัว สองสองตัวครับ ไม่มีเต้าอีก หลายเติบ หมันมาแล้วครับผม แมบ มันก็เหลืออยู่บ่เบิดดอกครับใส่เทื่อเดียว เอา ไปหลังที่สองครับผม นั่นหลังหนึ่ง แล้วก็บังลั่นอยู่มุมปุ่นครับ หมู่นี้เขาใส่บังลั่นเดียวกันมันบ่ถือครับ มันนี่มีบ่ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม โอ้ยอยากไรคนตัดหญ้าดิวะ คือบ่นคือใส่แตงแรงเพราะบันยังไง โอ้มี มีอยู่ อย่าดูถูกเข้าไป บักใหญ่กันล่ะครับ โอ้ บ่ธรรมดาอันนี้ก็สองครับ บ้าสูตรแกงห้างเฮานี่บ่มีผิดหวังครับ สองสองมันมีเตาพร้อม ปวดยอดเปียกไข่เหลียงหุยอยู่ หมานมาแล้วครับผมไปบังลั่นเฮาบัดนี้ จุ่มเลยหลังนี่ นี่ครับหวนมาเปิดเบิ้งมือบ้านนี่ นี่ เดี๋ยวมันน่าจะไปเขาตุ่มเฮาเบิดแล้วล่ะ บังบังลั่นครับผม บ่ค่อยหมานดอกคลิปใดเฮาก็ได้ ย่างเก่งก็ทีละตัวสองตัว มา สู่ตุ่มวะสาเดียวกันก็รอกันเดีย จึงจึงจึง เบาแว่นคือเก่าเหรอครับ บอกได้บ่บอกหอยเฮาไปใส่เบิด เดี๋ยวหอยอยู่หน่วยเดียว <laughs> โอ้ยมันคือสิออกได้ เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงวะ แสดงว่ามันออกได้ครับมันมีหูน้อยหนึ่งทีนี่ ไปเดี๋ยว ออกกันมันออกรถ เดี๋ยวมีรอบสามครับแต่ว่าอีกโดนเตือนไปหรอก ไปผมพยายามน้ำวุ่นมาเนี่ย ไปผม เบิ่งฟังนี่มันจะมีวะ แทนแทนแทนใส่บังลั่นบ่ถือแต่ก่อน จึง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 แตกสวด <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไม่ยีเตาว่าพี่น้อง ตามหลังได้ป้นแล้วฮะปุ่น เดี๋ยวผมบังลั่นฟังนั่นครับ ฝ่าๆน้อยนะครับมื้อนี้มันหลายหลังครับผม เอา หมดแล้วครับบางเลย <laughs> น้ำใสแตงแรงครับปวดดอก มีปะหลังนี่ เออบวกนี่ ปลาไหลบ่มีเดียวบ่มีจักตัวเลย เงียบครับผม ถือ อยากไรคนตัดหญ้า ไป เบื้องหลังนี่ครับผมใส่ไว้ฟังพูน สองหลังครับเดี๋ยวค่อยพยายามเดี๋ยวพยายามทั้งเงินทงน้าก่อน อันนี้มันอยู่ไกลกันยามก่อนเลยครับผม สระในตำนาน อันนี้ก็บ้านเฮียส่งแล้วครับนะ ผู้ได้ สายดนตรีรู้จักอยู่เนาะจึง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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ เจ็บกองดองโอ้จักตัวครับนี่ โอ้ปลาไหลหลายตัวสานี่ อู้ บ่เป็นซีบุญบ่ครับ เอาเหยื่อยาวถิ่มครับใส่รอบสอง ใส่มันคุ้มเลยครับทุบไข่ใส่อีกถือว่า นอนรถเฮา ไปทำกันยาวๆครับผมคลิปนี้อาจจะยาวเติบครับ สิท้ายแต่ยาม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 อะไรมันก็บ่ได้บรรยากาศครับผม ไปเดี๋ยวไปฟังพุ่นครับพุ่น เขาฟ้าวจากหลังแล้ว ฟ้าวบังลันสองกับตุ่มหลังหนึ่งครับ แต่ว่าบ่ฟ้าวดอกว่า ได้แนวของแถมอยู่ครับ ได้ปนอยู่สามหลังไม่มีเตา ไปผม ยาวๆข้างหน้า เบื้องหลังนี่ครับผมสาบักใหญ่ละ จะแปลนครับสานี่ โมมีปลาเลย โอ้ กบเต้นครับผม พุ่นหลังหนึ่งเขาใส่ไว้พุ่นครับมุม นี่ก็แปลนแปลนดอก มีปลาไหลบ่ เอ้า เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> ตัวอยู่ว่างบ่ เอ๊ะหลังนี่ขี้ดินทับครับ มีปลาไหลบ่วะโอ้มีครับผมมีมี โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวขี้ดินไหนก็ยอกยาก บ่ยอมเบิดอีก โอ้ ตัวหนึ่งครับผมใหญ่ ใหญ่เติบ ไปเบิ่งกันหลังมุมพุ่นครับ ตั้งนะแม่ล่ะห่วย เอาก่อนสิไปยามพุ่นก็เอานี่ก่อนครับสาหน่อยนี่สองหลัง เดี๋ยวก่อนเนาะใส่หันถึงตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ใส่สองเลย พุ่น หลังที่ว่าไปยามมันอยู่ฝากสะครับติดกัน เอา ลายจังใด มันมีหลงเหลือบ่ โอ้ บ่มีจักตัวพี่น้อง แต่มุมนั้นครับ ปุ๊บพับ เอาหลังนี้จะคืออยู่หรอวะพี่น้อง โอ้คือฟองขึ้นฟองยังวะ ฟองบอกให้เน่าเลย โอ้ ฟ้าวครับผม บ่อยู่ปลาไหลไหม เอาเบิ่งครับผมหลังนี้ เอาได้ตรงอยุ่มุมผมนะมัน สองหลังมันฟ้าวครับโอ้เซ็งเลย ฟ้าวปวด งาดันอีกไหม เงียบแท้ จึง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 โอ้ กาบอกหอยมันเข้ามาไหนเนี่ยวะ อ๋อโอ้ยฟ้าวสามหลังรวดเลยพี่น้อง ไป แถวนี้บ่คือปานใดหรอกครับไปทั้งพุ่น บาดนี้เฮา ตุ่มหลังที่เก่าครับ โอ้ยฟ้าวหลายพุ่นเลยบ่กระทาเลย นี่ก็ส่งมิดมิดซีรีส์ดอก จึงจึงจึง ฟ้าวอีกแล้วครับโอ้ย เป็นไดเนาะบัดนี้ เอาอันนี้หมองเก่าครับผม คลิปก่อนเราใส่เบิ่งหมองพุ่นครับ เดี๋ยวนี้เราใส่นี่แล้ว เหลือปะ ฟ้าวหลายหลังแล้วโอ้ แย่เลย โอ้โอ้มีมีนั่น หลอดหนึ่งครับผม เฮ้ย เห็นว่าก็อย่าฟ้าวหลายไหม ตัวหนึ่งความงามครับผม ไม่หมาคุ้น หลังละตัวเนี่ยเห็นว่าก็ได้อยู่นี่หลังหนึ่งครับ ใช่ละ นี่ไงเอียงหลังงางปลาไหลไงดึง ตึงตึงอันนี้ทรงเงียบครับนั่น เงียบอีหลีบ่มีเลยฟังนี่ สองหลังมันบ่ถือเลยครับ ไปนั่นครับผมมานี่ เดี๋ยวตุ่มหลังหนึ่งแล้วก็บังลั่นสองครับแล้วกลับขึ้นไปหนองมันหมันเฮามาหัน หนองเฮียส่งมาพี่น้อง นี่นะครับหลังหนึ่ง เอาบรรยากาศจังน้อยครับผม เศร้าๆแต่ว่ามื้อนี้แดดก็บ่มีแดด เสียงนกเสียงกาครับบินออกหากินตามประสา ชีวิต เอา เป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับผู้ที่บ่ได้สัมผัสกับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ สู้ๆต่อไปครับผม พอแล้วก็ยามก่อนนะ ห้ามฟาวนะจ๊ะ จึงจึงโอ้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  ตัวหนึ่งอีกแล้วครับงามๆ หองมันยาวครับพูนยาวไปสุดพูนนะ เดี๋ยวให้น้ำมันขอนกันครับเดี๋ยวมาจัดการมันอีก พยายามบังรันครับผมสองบวกเก้าห้องละ ไป ละบังรันเฮาใส่เป็นแปลนเลย เดี๋ยวก่อนเราใส่มุมปุ่นครับได้ตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวนี้มาทางนี้ ทางนี้ถั่วสีเปียกๆบ่ โอ้คือแหงโคโลเท่าล่ะ คือบ่เนาะ ถึง เอาล้างก่อน นักตะบักหอย เงียบปิด ไปเบิ่งฟังนั่นครับ โอ้บังรันไหม ถือจากตัวอีหลีตัวนี้ แกมันหักรถซื้อหรอโอ้ยเอาถิ่มไปหันละ คลิปรุ่นเศร้ามาดอกเสียเวลาใส่ซื้อ ไป หลังสุดท้าย บ่ถือหลังนี่บ่ถือแยกเทียดอก <laughs> บังลั่นเนาะ มันคือใส่ยากเถอะวะ เงียบคือเก่าแล้วครับผมหลังนี่ โอ้ย ไปบ่มัน ไปหารุ่นตุ่มเฮาครับบัดนี้ บัดนี้ยุทธศาสตร์หม่องจังๆเลยครับมันถึงนี่ตัวใหญ่เลย เอาเหลือตุ่มอีกหกหลังครับผมอู้กบ อาดกบตัวใหญ่ปะ อันกินบักหอยเฮาบ่ สงสัยมันได้กินบักหอยครับ แต่วันนี้แก่นๆดอก เอ้าโอ้ย เดี๋ยวเพิ่งเงียบๆครับผมมันบ่ดิ้น โอ้ปลาไหลตัวงามครับนี่ อ้าวหมานมาแล้วครับผมปุ่นรถเฮาจอดอยู่บ่ไกลๆปุ่น ฮอดแล้วครับผม มาใกล้ทางรถเด้อบัดนี้ ตรงนี้ซุปเปอร์หกเลยพี่น้อง โอ้ยใหญ่ๆตัวนี้ยังเอ้ยเจ็บ เอาเอา กันบ่ตัวอย่าวางเด้อ เบาแว่น นั่นตัวอีดี โอ้ ตัวอย่าวางครับหลังนี่ ไปผมอีกสี่หลัง โอ้ยฟ้าวหลายแต่มือนี่ มา หมดแล้วครับผมโอ้ไข่หอยเชอรี่หลายแต่ว่า บางร้านบางหนึ่งครับบางร้านเก่าอยู่ของแต่ปีกายนั่นแหละเอาถิ่มไว้นี่ ก็เลยเอาเหยื่อใส่ใส่หวีครับผมใส่ไว้ไก่ตุ่มเฮานี่แหละ มีบ่ปลาไหลสานี่ ตึงตึงตึงโอ้ แต้มหนึ่งอยู่ เปิดหอยคั้นเนี่ยมาหลายเลย หอยคั้นนี่เนาะ เต็มเลย เอาก็ถือว่าบ่ฟ้าวครับ ได้หลอดหนึ่งอยู่เบิ่งบังลั่นหลัง บังลั่นพี่บ้าเฮา ใส่ไว้มัวๆเลยพี่น้อง บังลั่นเก่าตัวปีไก่ ยังถือข้อตัวบ่ มิดซีรี บ่มีครับ เอาไว้นี่บ่ไปบ้านน้ำหนก บ่ถือกับบ่ถือครับ ไปอีกสามหลังสุดท้ายครับ มา ได้ฟ้าวเด้อสามหลังสุดท้ายก็ได้ มันหมานเนี่ยถอน คือเงียบแท้ โอ้บ่เงียบครับผมมีอยู่ มีดอกหนึ่งอยู่ครับ โอ้ยบ่ได้ตัวใหญ่เลยเฮาคลิปนี้ ถือแต่ตัวน้อยๆแล้ววะ ไปผมอีกสองหลัง สองหลังสุดท้ายครับผมบักย่างหกเลยโอ้ทั้งใส่ทั้งยัน กลุ่มคาบ่เนาะหมุนป้าถูกว่านจะว่าห่วงหอกเบิด ใส่เป็นแปลนนะครับนี่บ่มีคนมากแล้วกันล่ะ ชิว เงียบแท้ โอ้ย ห้าขวบ ไปหลังสุดท้ายครับ มันหมานเด้อปูเด้อ หลังสุดท้ายครับผม นี่ฟ้าวไหลท้อเห็นว่าก็ได้ เฮ้ย อันมีหล่นเดียวพี่น้อง แล้วบ่ตัวอย่างของอีกเด้ นี่ครับผมนี่หลังสุดท้ายครับ จึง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 โอ้ บ่ตัวครับผมหลังสุดท้าย ใหญ่เติบอยู่ อ่ะ ก็ถือว่าปิดฉากด้วยดีครับผม สำหรับหลังสุดท้ายเฮาโอ้หมุนปลากัน เออเออ เอา ใส่งามอยู่ อันนี้ใส่น้ำตื้นกับบักหอยมันหล่นเนาะเลยเอาถิ่มลงไปในหัน กินจนอิ่มแล้วมั้ง ไปกะเดี๋ยวไปเทอยู่บ้านครับผม เขาจะได้จักโลมือนี่ จะคืออยู่บ่สู่เที่ยวก้อนหรอกอย่างไรบุ ไปครับเจอกัน อยู่รอบปั๊มน้ำมันพีที่นี่แหละปะท้ายนี่แหละ ไปเทอยู่บ้านครับกลับบ้านก่อน